เอาแล้วนะคะสาวๆ Blackpink ค่ะบุกตลาดจีนอย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะมีข่าวลือนะคะว่าสาวๆนะคะอีก 3 คนค่ะ ไปเปิด Account ในเว่ยป๋อนะคะ ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า Account จริงหรือว่า Account ปลอมนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะสรุปแล้วนะคะว่าเป็น Account ของพวกเธอจริงๆค่ะ มีการนะคะไปเปิดนะคะ Account ในเว่ยป๋อนะก็เลยจะมาอัปเดตให้ทราบนะว่าหลังจากที่เปิด Account ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็น Account ที่ว่างเปล่าอยู่นะ ยังไม่มีรูปภาพหรืออะไรนะคะ ใส่ไปเลยนะ แต่ก็มียอดผู้ติดตามนะคะ พุ่งกระฉูดเลยนะคะ อย่างตอนนั้นนะคะน้องลิซ่า Blackpink เปิด Account วันแรกนะ ก็มียอดผู้ติดตามกว่า 300,000 คนนะเรามาดูนะคะสาวๆคนอื่นๆเนี่ยเปิด Account วันแรกนะ ยอดผู้ติดตามตอนนี้นะคะ เท่าไหร่กันแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตค่ะสำหรับเจนนี่ Blackpink นะคะ ตอนนี้ค่ะมียอดผู้ติดตามนะคะ อยู่ที่ 259,547 นะคะ ผู้ติดตามค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะโรเซ่ก็ 230,000 นะคะ ในขณะที่พี่ซูก็ 250,000 กว่านะคะเนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดตามของแต่ละคนค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะไม่ธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอนะคะ ว่าจะขึ้นระดับ VIP เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าของน้องลิซ่าเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์นะ ก็มียอดผู้ติดตามนะคะแตะ 1 ล้านแล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นตัว VIP แบบนี้นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจนะคะ เอาใจช่วยนะคะ สาวๆอีก 3 คนนะคะ ตอนนี้เริ่มบุกจีนแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของน้องลิซ่า Blackpink นะคะ ใช้เวลานะคะ เปิด Account มาเมื่อวันที่ 11 มกราคมนะคะ วันนี้เนี่ยก็ 11 มิถุนายนนะคะ ยอดผู้ติดตามของเธอนะคะ ก็ 5,766,764 นะคะ ก็เท่ากับโอ้โหเดือนละล้านกว่าเลยนะ เพราะว่ามกราใช่ไหมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา5 เดือน5 ล้าน 7อ่ะ โอ้ตกเดือนละล้านกว่าคนเลยนะแม่ก็เร็วจริงๆค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจนะคะ เอาใจช่วยค่ะ สาวๆอีกทั้ง 3 คนนะคะที่เพิ่งมาเปิด Account นะคะ ก็ขอให้พวกเธอนะคะมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเร็วๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าพวกเธอมาอัปเดตรูปภาพแล้วเดี๋ยวแอดจะเอามาแจ้งแล้วกันค่ะ ส่วนใครที่เล่นเว่ยป๋อแล้วก็อยากจะติดตามพวกเธอนะคะ ก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดนะคะ account ของพวกเธอเอาไว้นะ ไปกดติดตามเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า